กฎระเบียบการหย่าร้างในประเทศเยอรมนีมีหลักการที่ชัดเจน และมีขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โดยมุ่งเน้นไปที่การคุ้มครองสิทธิของคู่สมรสทั้งสองฝ่ายและบุตร หากมี กฎหมายไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ส่งผลต่อกระบวนการหย่าร้างโดยตรงนัก แต่หลักการพื้นฐานยังคงเหมือนเดิม หลักการสำคัญของการหย่าร้างในเยอรมนี กฎหมายเยอรมันถือว่าการสมรสจะสิ้นสุดลงได้เมื่อความสัมพันธ์ชีวิตคู่สิ้นสุดลงอย่างถาวร และไม่สามารถกลับคืนมาได้อีก Zerrüttungsprinzip Principle of Irretrievable Breakdown โดยมีเงื่อนไขหลักดังนี้ หนึ่ง. ระยะเวลาการแยกกันอยู่ Trennungsjahr หลักการทั่วไป คู่สมรสจะต้องแยกกันอยู่ เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี ก่อนที่จะยื่นคำร้องขอหย่าต่อศาลได้ การแยกกันอยู่ หมายถึง การไม่มีชีวิตคู่ร่วมกันอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการแยกกันอยู่คนละบ้าน หรือแยกห้องนอนกันในบ้านเดียวกัน โดยไม่มีการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เช่น ไม่ทำอาหารร่วมกัน เช่น ไม่ทำอาหารร่วมกัน ไม่ดูแลกันและกัน การหย่าโดยความยินยอม Einvernehmliche Scheidung หากคู่สมรสทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันที่จะหย่า และยืนยันว่าได้แยกกันอยู่ครบหนึ่งปีแล้ว ศาลจะถือว่าการสมรสสิ้นสุดลงอย่างถาวรตามกฎหมาย การหย่าโดยไม่ได้รับความยินยอม Streitige Scheidung หากฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอมให้หย่าหรือไม่ยืนยันว่าแยกกันอยู่ครบหนึ่งปีแล้ว ฝ่ายที่ต้องการหย่าจะต้องพิสูจน์ต่อศาลว่าการสมรสได้สิ้นสุดลงอย่างถาวรแล้ว ซึ่งจะทำได้ง่ายขึ้นหากได้แยกกันอยู่ครบสามปี สอง. ข้อยกเว้น การหย่าเร่งด่วน Notfallscheidung ในบางกรณีที่รุนแรง และไม่สามารถทนต่อการใช้ชีวิตคู่ต่อไปได้แม้เพียงวันเดียว เช่น มีการใช้ความรุนแรงในครอบครัว การข่มขู่ การล่วงละเมิด หรือพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้อย่างร้ายแรง ศาลอาจพิจารณาให้หย่าได้ โดยไม่ต้องรอระยะเวลาการแยกกันอยู่หนึ่งปี แต่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และต้องมีหลักฐานที่ชัดเจน ขั้นตอนการหย่าร้างในเยอรมนี หนึ่ง. การปรึกษาทนายความ Anwaltspflicht ในเยอรมนี การดำเนินการหย่าร้างจะต้องกระทำผ่านทนายความเท่านั้น โดยอย่างน้อยฝ่ายที่ยื่นคำร้องจะต้องมีทนายความ Anwaltspflicht เพื่อเป็นตัวแทนในการดำเนินคดีในศาลครอบครัว Familiengericht ทนายความจะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ต่างๆ รวมถึงช่วยเตรียมเอกสารที่จำเป็น สอง การยื่นคำร้องขอหย่า Scheidungsantrag ทนายความจะยื่นคำร้องขอหย่าต่อศาลครอบครัว เอกสารประกอบการยื่นคำร้องมัก รวมถึง ใบทะเบียนสมรส สูติบัตรบุตร ถ้ามี หลักฐานรายได้ หลักฐานการแยกกันอยู่เป็นต้น สาม กระบวนการในศาล Gerichtsverfahren ศาลจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขการหย่าร้าง รวมถึงการแบ่งทรัพย์สิน Zugewinnausgleich ค่าเลี้ยงดู Unterhalt การดูแลบุตร Sorgerecht และการแบ่งสิทธิบำนาญ Versorgungsausgleich ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการหย่าร้างในเยอรมนี Versorgungsausgleich การแบ่งสิทธิบำนาญ กฎหมายเยอรมันกำหนดให้ต้องมีการแบ่งสิทธิบำนาญที่คู่สมรสแต่ละฝ่ายสะสมไว้ ระหว่างการสมรสอย่างเท่าเทียมกัน เว้นแต่คู่สมรสจะตกลงเป็นอย่างอื่น หรือมีเหตุผลพิเศษที่ศาลพิจารณาให้งดเว้นได้ Unterhalt ค่าเลี้ยงดู ค่าเลี้ยงดูบุตร Kindesunterhalt บิดามารดา จะต้องรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรตามตารางค่าเลี้ยงดูบุตร Düsseldorfer Tabelle ซึ่งเป็นแนวทางในการคำนวณค่าเลี้ยงดูตามรายได้ของฝ่ายที่ต้องจ่าย และอายุของบุตร ค่าเลี้ยงดูคู่สมรส Ehegattenunterhalt อาจมีการจ่ายค่าเลี้ยงดูให้แก่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง ในกรณีที่ฝ่ายนั้นไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ เช่น ไม่มีงานทำ มีบุตรเล็กที่ต้องดูแล โดยจะพิจารณาจากความจำเป็น และขีดความสามารถในการหารายได้ของแต่ละฝ่าย โดยมีเงื่อนไขและระยะเวลาที่แตกต่างกันไป สี่ คำพิพากษาการหย่า Scheidungsurteil เมื่อศาลพิจารณาแล้วว่าเงื่อนไขครบถ้วน จะมีคำพิพากษาให้หย่า สิ่งที่ควรทราบเพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายในการหย่าร้าง ค่าใช้จ่ายจะขึ้นอยู่กับทรัพย์สินและรายได้ของคู่สมรส รวมถึงความซับซ้อนของคดี ซึ่งรวมถึงค่าธรรมเนียมศาลและค่าทนายความ หากฝ่ายที่ต้องการหย่ามีรายได้น้อย อาจขอความช่วยเหลือจากรัฐได้ Prozesskostenhilfe การแบ่งสินสมรส Zugewinnausgleich เป็นการคำนวณส่วนเพิ่มของทรัพย์สินที่แต่ละฝ่ายมีเพิ่มขึ้นระหว่างการสมรส และแบ่งส่วนที่เพิ่มขึ้นนั้นให้เท่าเทียมกัน ไม่ใช่การแบ่งทรัพย์สินทั้งหมด เศษ ห้าสิบส่วนห้าสิบ ทันที สิทธิการปกครองบุตร Sorgerecht และสิทธิในการติดต่อบุตร Umgangsrecht โดยทั่วไปแล้วศาลมักจะให้สิทธิการปกครองบุตรร่วมกัน Gemeinsames Sorgerecht เว้นแต่จะมีเหตุผลพิเศษที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่สมควรมีสิทธิดังกล่าว สิทธิในการติดต่อบุตรเป็นของทั้งสองฝ่าย และต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของบุตรเป็นสำคัญ